ได้พักสักที ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย นี่ถ้าฉันไม่ได้ห้องดีๆโรงแรมดีๆแบบนี้นะฉันคงไม่นอนอ่ะ หิวก็หิว กินก่อนแล้วกัน โอ๊ย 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 นี่ฉันง่วงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทำไมอยู่ๆก็ง่วงอ่ะ โอ๊ยเวียนหัว โอ๊ย โอ๊ย
เป็นถึงเศรษฐีนึกว่าจะฉลาดกว่านี้ซะอีก ต้องใช่แน่ๆ ไม่ใช่ อันนี้แหละ
ฟอล่าพี่อยู่นี่ เป็นยังไง ได้สร้อยมาไหม
ได้แล้วค่ะพี่แอซี่
เก่งมาก งั้นเรารีบไปกันเถอะ ก่อนที่นายแว่นมันจะตื่น
คุณบิวตี้ครับ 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 คุณบิวตี้ตื่นสิครับ คุณบิวตี้
ฉันตื่นละ นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าคุณบอกว่าคุณจะขึ้นมาพักข้างบนสักแป๊บหนึ่งแล้วคุณก็หายไปเลยอ่ะ นี่ที่ผมมามาเรียกคุณก็เพราะว่าคุณปล่อยให้ลูกค้าที่จะซื้อเพชรคุณรอนานแล้วนะครับ
แล้วทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก เสียเวลาแล้วเนี่ย รีบไปเลยไป
สวัสดีครับคุณบิวตี้ ปล่อยผมรอซะนานเลยนะครับ
บิวต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ พอดีว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินกับบิวนิดหน่อยค่ะคุณผ่อง
อ่าไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ว่านี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่า สร้อยเพชรเนี่ย ล้ำค่าขนาดเนี่ย ผมไม่ทนรอหรอกนะครับ เอางี้เสนอราคามาเลยดีกว่าครับ ว่าเท่าไหร่ผมจ่ายไม่อั้น
นี่ค่ะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะครับ ไหนล่ะครับเพชรอะ ทำไมมาแค่กล่องเปล่าล่ะครับ
เดี๋ยวก่อนครับสาวๆ หยิบอะไรติดไม้ติดมือไปหรือเปล่าครับ
ฉันกับน้องกำลังจะกลับบ้านนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ กลับบ้านอ่ะได้กลับแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าคุณต้องไปอะผม ไป เฮ้ย
จะเอายังไงกันครับคุณบิวตี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ
คุณผ่องใจเย็นๆก่อนนะคะ ตอนนี้สร้อยเพชรกำลังตามมาค่ะ
มันนี่เลยไป เจอแล้วครับหัวขโมยสองคนที่วางแผนขโมยสร้อยเพชรของคุณบิวตี้
นี่พวกคุณรู้ได้ยังไงอะฉันกับน้องไม่ได้ทำอะไรพลาดเลยนะ
แกไม่ได้พลาดหรอก พวกแกแค่โง่ที่ไม่รู้ว่าโรงแรมเนี้ยเขามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีแค่ไหน พนักงานอ่ะเขาโทรมาแจ้งฉันตั้งแต่แรกแล้ว
สวัสดีครับ ใช่ครับ อะไรนะครับ มีคนเข้าไปในห้องคุณบิวตี้เหรอครับ โอเคครับ
อะไรนะ มีคนเข้าห้องฉันเหรอ บ้าแล้วเชียว ฉันกินข้าวต้มนั่นเข้าไปถึงได้ง่วงขนาดนั้นอะ
ใช่ครับ นี่ทางโรงแรมดูกล้องวงจรปิดก็เลยโทรแจ้งเรา แล้วก็ตอนนี้ทางโรงแรมกำลังตามจับให้อยู่นะครับ
ไอ้บ้าเอ้ย นี่ แกรีบไปตามหาคนขโมยมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ
หรือว่าพวกแกจะปฏิเสธล่ะ แต่ก็คงยากเลยนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกมุมเลย พวกแกไม่รอดแน่
พวกเราไม่ได้ขโมยนะคะ
นี่พ่อแม่แกเนี่ยสอนให้ลักขโมยแล้วยังสอนให้โกหกอีกเหรอฮะ
พวกเราไม่ได้ขโมยจริงๆค่ะ พวกเราแค่มาเอาเพชรประจำตระกูลของพวกเราคืนต่างหาก
เพชรประจำตระกูลเหรอ ดูสภาพพวกแกสิ ไปบอกใครก็ไม่มีใครเขาเชื่อหรอก
แต่ผมเชื่อนะครับ เพราะทั้งสองคนเนี้ยเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูล และเป็นเจ้าของที่แท้จริงของสร้อยเส้นนี้ครับ
อะไรอ่ะ นี่พวกแกรู้จักกันเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ผ่องเป็นลูกชายของเพื่อนคุณพ่อพวกเรา
คุณหลอกให้พ่อกับแม่ของเราลงทุนจนหมดตัว แล้วก็ให้พ่อกับแม่ของเราเอาสร้อยเส้นนี้มาค้ำประกัน คุณนั่นแหละที่เป็นหัวขโมย
ผมเองต้องการจะซื้อสร้อยเส้นนี้คืนคุณไอซี่และฟอร่า แต่ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าคนอย่างคุณจะหน้าด้านเอาสร้อยเส้นนี้มาขายอะ
หมดเวลาสนุกแล้วครับ คุณจอมโจรหัวขโมย
แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย ฉันเป็นเจ้านายแกนะไอ้การ
ใช่ครับ แต่ขอโทษที ผมไม่ได้เป็นลูกน้องคุณแล้ว เพราะว่าผมทำงานให้คุณผ่องครับ เชิญครับ
บ้าอะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะไอ้การ
ไป
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่พยายามตามหาสร้อยเส้นนี้มาคืนให้พวกเราอะค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ผ่อง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผู้หญิงคนนั้นทำผิดไว้หลายคดี ผมอะตามสืบจนถึงเรื่องพ่อแม่ของพวกคุณ เสียใจด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่ได้สร้อยเส้นนี้คืนมา คุณพ่อกับคุณแม่ของฉันก็คงจะดีใจมากๆแล้วล่ะค่ะ
แล้วพี่สาวคนเมื่อกี้จะเป็นไงต่อล่ะคะ
เขาทำไม่ดี เขาก็ต้องไปชดใช้ในคุกแล้วครับ เขาคงไม่ออกมาทำร้ายพวกหนูได้แล้วครับ ไม่ต้องกังวลนะ
แล้วคุณผ่องไม่ได้ไปดูเรื่องคดีอย่างนี้มันจะไม่แย่เอาหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ จริงๆอ่ะผมให้คุณการน่ะเข้าไปเป็นสายลับสืบเรื่องทั้งหมดของคุณบิวตี้ ตอนเนี้ยคุณการอ่ะเขามีหลักฐานทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับ
ดีจังเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่พยายามช่วยพวกเราขนาดนี้
ไม่เป็นไรเลยครับ จริงๆพ่อแม่พวกคุณอ่ะมีบุญคุณกับผมไม่มากครับ ผมก็แค่อยากจะตอบแทนนะครับ แล้วก็
จะจีบพี่หนูก็ได้นะคะ หนูอนุญาต
ฟอล่า